แล้ว เออโทรちゃんはね、みきちゃんははい。みきちゃんはこれ。はい、開かない。いいよ。
อืม จงให้นกด้วยลูก
みきちゃんの
จง เด็ดนักๆเลยกี้ต้องเด็ดกำน้อยอ่ะ กี้ โอ้ยนี่
大きなパンダね。
ป่า เต็มเลยนี่นกก็ไม่กลัวคนเลยค่ะเนี่ย
เชื่องมากเลยค่ะ
เชื่องมากเลย เมื่อกี้มาทำให้ลูกเดี๋ยวรถกี้ไปอยู่ทางข้าง จะไปให้ลูกอยู่ข้างหลังได้ก็กี้อยู่ให้ลูกอยู่ตั้งหน้าได้ก็ลูก นี่อย่างจะได้เห็นชัดเจน
ไป
พอเดี๋ยวไปทางบนมันเนี่ยนะกี้ มดไปถุงแล้วกะ เอาอีกแผ่นสองแผ่นนะทางบนตรงนี้หนักขนาดอะ เอามาให้ทางเพศด้วยลูกแบบนี้ให้ตรงเดียวตีตีทางเพศเปิ่นผมได้กิน คือทั่วถึงมาทางเพศกี้มาขยายมาทางเพศกี้เดินมาทางหน้าพี่ นี่คือจุดเดียวป่ามัน โอ้นักได้นักว่าตัวใหญ่ได้ใหญ่ว่า นี่คลองนี้นะ โอ้
กำเป็นแกะ โอ้อีกานะแม่ระวังนะ
โอ้กามันขยำกะ กามันทำร้ายคนกะลูก กาก็อยากกิน ไป เดินไปข้างบนไป เมื่อกี้อีกก็มาเกาะไอกิอีกิมาเชียว
อีกามาเอาขนมปังอ่ะเอา
อ๋อเอาหูเปิดอันนะ มานี่มานี่เอาเปิดก็หิวเนาะ
お母さんのところいるよ。
โอ้มานี่มาน่าสงสาร
よー、ある。
เอาเกิงกะลูกเกิง เปิดจะต้องกราบไปเนี่ยอ๋อไอ้กานี่นะเอาลูก เอากราบไปเลยกราบไปเลย
リーパペ。
มันก็หิวเหมือนกันเนาะ ไป
ああ、でもこれ食べたいの？
พอละ
これ。
ไปอีก
ไปเมื่อกี้
ไป
เอาถุงดำเอาถุงน้ำให้แม่
でもなんで？
ฮะ มาแต่โมโกอิติไม่ดูเนี่ย
มาไหน เออเขาอีกานะ
เปิ้น
กาไปที่แล้วละ
กาเปิ้นจะกลับไปหาลังให้ลูกเปิ้นน่ะนะ เปิ้นบ่ยอมกินที่นี่น่ะนั่นนะ
พี่แกดำเลยนะ อาสโกะสคานาโม
また上行ってみるミキ公園行く
โอ้ยเปิดมารออาหารเนี่ย
行かない。
ฮะ
เอาเห็นสักกง
เอาไปเลยไปเถอะไปเถอะไปเถอะหิวนะถ้าหิวมันหมดอ่ะปาดนักอิ่มหรอก
大きい鳥さんがいてよ。
ที่กำน้อยล่ำมาเกิดเอาใส่กำนักๆสีโยนทีเดียวลูก
โยนทีเดียวได้ปลามันกินก็มันอันที่เขาใส่เนี่ย
มันจะขยี้ก่อนกะขยี้แล้วก็โยนทีเดียวแล้วกลมไอ้มันตันอ่ะ ใจขยี้เต็มมือแล้วกี้ฝุ่ยอยู่ทีเดียวอ่ะ เพราะป่ามันนักจะลูก
เอ๊ะมันขยี้แล้วมัน
โอ้มันเนี่ยแม่จะทำเมื่อกี้บักเข้าใจคำว่าขยี้กันเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
ขี้กลัวเหรอนะ
โอ้พอแล้วนักได้นักว่า โอ้ พอเลย พอเลย พอแล้วนกต้องคือพอแล้วเด้อ
เพราะมาเอี้ยน่าอยู่
ไล่เก็บเศษลงน้ำให้ปลาอย่าลูก
มาไหนไปอีก
กี่ไล่เก็บเศษขนมปังบนนี้ให้ปลาก่อน
でもこれ食べたいな、
ตรงถนนอะ
เออเอี้ยได้อยู่
鳥さん。
หรือว่าเอาไว้ให้นกกิน
เออนกกินอ่ะ
でも、
กินหมดมาหา
食べて。
มดแก
มันก็ย้อนมาดูเนาะถ้าหมดก็เก็บตรง
大きい公園行こう。
โอเค
じゃあ、大きい公園。
อิกิมาโช はい
โอเค
こっち
เพ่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  เดี๋ยวแม่ซื้อขนมปังสี่
はい
大きい声。
เซเว่นก็ได้
大きい声。大きい声でいいか。
これやって。オッケー。やって。それもやって。やって。
魚もまだ食べたいな。よし。
เออ
ตกเนี่ยแม่
ฮะ
ใครเอามือตกตรงเนี้ย
เอา เอาฮื้อมันอย่าลูกเอาฮื้อมันอย่าเอาฮื้อมันทั้งนี้มันได้กินอันนี้
ปลาตรงเนี้ย มีแล้ว
หมดละกะ ขนมปังสองถุงตะกี้นะ
ขนมปัง10 กว่าแผ่นนะมีกับของมาหน่อยมีกี่อันไงเหรอ
โอ้ ต้องซื้อเป็นอาหารป่ามา
อาหารสารแถวไหนล่ะ
でも、
ไปน้องสันนี่ไปตั้งกัน
ほらほらほら。
เออใจยังพวกนัก
これは違うな。これ魚の
เป็น หน้านี่เพิ่น
นี่คุณมา
กี่รถนะลูก ใครลูกกะ
からない。でも私もまだ魚食べないよ。
แล้วเขาเอโอกี้เขาเอนี่คือ
おい、魚いない
เมื่อกี้อะไรเจ๊
の。ここもいない。
何いないの？
ここ。
はあ、ほん。